สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับพอดีได้ออเดอร์จองกับลูกค้านะครับผมอยู่สุรินทร์นะครับ อันนี้ก็จะทำฤกษ์งามยามดีให้กับลูกค้านะครับผมลูกค้าก็ให้ขี่รถออกจากร้านนะครับผมลงท้ายด้วยเลข9นะครับตอนนี้ก็ 11:57 แล้วเหลืออีก2 นาที นะครับผมก็ขอให้นะครับผมรถค้ำคูณนะครับผมเดี๋ยวดูรอบคันนะครับ ขอให้ลูกค้าเฮงๆรวยๆนะครับผมค้ำคูณนะครับรถไปใช้งานนะครับผมได้ยาวๆนะครับผม นี่เดี๋ยวลูกค้าก็จะไปเจิมอีกรอบอยู่ที่บ้านนะครับ ตะกล้องมาอันนี้ถ้าใครนะครับ สนใจ อยากจะออกตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับผมดาวให้ถูกๆนะครับ เดี๋ยวเรารีวิวนิดนึงก็ เดี๋ยวใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวเราขี่รถออกจากร้านให้นะครับตัวนี้ดาวแค่ 10,000 บาทนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ก็งวดย่อยเดือนละ 3,000 3,000 รอบปี นะครับผมเราจ่ายนะครับอยู่ที่ 100,000 กับ 8,000 บาทตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษมากเหมือนออกรถ L50 แต่ว่าได้รุ่นใหญ่เป็น MU49 นะครับอันนี้เดี๋ยวเราดูรอบๆคันนะครับผม อันนี้ตัวรถไปดันแล้วก็ผ่านนะครับดาวอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับผม ก็คุณประยูนอันนี้รถเก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ผ่านตัวหนึ่งนะครับเอกสารก็ใช้บัตรทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับแค่นี้ก็ออกรถได้ไปเลย นะครับเราจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านอย่างเช่นลูกค้าอยู่สุรินทร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูป้ายกันสักหน่อยนะฮะ ได้เวลาแล้วนะครับผม 11:59 เดี๋ยวเราทำฤกษ์ให้กับลูกค้าก่อนนะครับผมก็ให้มันมานะครับผมรถคันนี้ ก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับผม แล้วก็ทำฤกษ์ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะเอารถนะครับผมไปขึ้นรถ6 ล้อแล้วก็ดำเนินนะครับผมขี่รถไปส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันอยู่ที่สุรินทร์นะครับเดี๋ยวไปดูป้ายกันสักหน่อยนะตากล้อง ลูกค้านะครับผมอยู่สุรินทร์ นะครับอำเภอพนมดงรักนะครับโอ้โหชื่ออำเภอ นะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับถ้าใครสนใจอยากจะออกรถแบบนี้เราใช้เอกสารอะไรบ้างบัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับเนาะก็คนซื้ออายุไม่เกิน70 ปีส่วนคนค้ำไม่เกิน65 ปีใครสนใจติดต่อภูผามาได้นะครับ 0610180354 ออกรถรุ่นใหญ่ได้ราคารถมือสองนะครับผมเหมือน L50 รีบๆเลยนะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับ ดูแล้วถ้าว่าถูกใจฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเซบูผาสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย